สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาถอดบทเรียนจากคำพูดของอนิเมะเรื่องฟรีเรนนะครับ บทเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพที่ผมวาดเองนะครับ จากฉากในเรื่องของตอนที่ฟรีเรนปะทะกับปีศาจตนหนึ่งที่ชื่อว่าออร่าครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ไม่อยากโดน spoil สามารถกด stop คลิปแล้วไปรับชมอนิเมะฟรีเรนก่อนได้นะครับ ตอนนี้กำลังฉายอยู่ในช่อง Muse Thailand นะครับ ดูฟรีครับผม ซึ่งในระหว่างที่ฟรีเรนเขาปะทะกับออร่านะครับ ออร่าเนี่ยก็ได้ใช้อุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นหนึ่งซึ่งหน้าตาเหมือนกับตาชั่งเลย ตัวตาชั่งเนี้ยมันจะชั่งพลังเวทมนต์ของตัวเองและคู่ต่อสู้ โดยฝั่งที่มีพลังเวทมนต์มากกว่า จะสามารถออกคำสั่งและควบคุมฝั่งที่มีพลังเวทน้อยกว่าได้นั่นเอง ตัวออร่าก็มั่นใจมากว่า ฉันเป็นปีศาจที่อยู่เรียนรู้การใช้เวทมนต์มามากกว่า 500 ปี ไม่มีใครทัดเทียมเท่ากับฉันได้แล้ว จนกระทั่งได้มาเจอกับจอมเวทเอลฟ์ตัวเอกของเราฟรีเรนนะครับ และฟรีเรนก็ได้เอ่ยประโยคนึงให้กับออร่าได้ฟังครับ ออร่าお前の前にいるのは千年以上生きた魔法使いだซึ่งเราจะมาเรียนโครงสร้างประโยคนี้ และแปลภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกก่อนเลยนะครับเอาล่ะโอไมโนะไมนิอิรุนะฮะเอาล่ะตรงนี้เป็นชื่อออร่านะครับไม่ใช่เอาล่ะนะฮะ <laughs> ชื่อเขาอ่านยากเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาจริงออกเสียงยากนะมาโอไมเป็นการเรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับมันจะแบบไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่เนาะมันแปลได้ว่าแบบเธอ แก นาย หรือเจ้า ก็ว่ากันไปตามบริบทครับในนี้ออร่าเขาเป็นปีศาจเนาะแล้วมันเป็นยุคแฟนตาซีเพราะฉะนั้นผมขอแปลว่าเจ้าแล้วกันนะฮะโนะอันเนี้ยเทียบได้กับคำว่าของในภาษาไทยครับไม่ด้านหน้านะครับนี้เป็นคำช่วยเช่นกันครับตัวเนี้ยจะแปลว่าคล้ายๆกับคำว่าที่นะอิรุคำกริยาครับแปลว่าอยู่เนาะแล้วเรามาแปลกันครับเอาล่ะก็คือเราเรียกชื่อเรียบร้อยละประโยคด้านหลังเนี่ยจะแปลจากหลังมาหน้าโอไมโนะไมนิอิรุอิรุอยู่นิที่ไม่ด้านหน้าโนะของโอไมเจ้า ทีนี้เรามาอธิบายหลักไวยากรณ์กันเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับไวยากรณ์ที่เราใช้ในประโยคนี้คือไวยากรณ์บอกตำแหน่งใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะมีคำนามโนะตำแหน่งมันก็จะเท่ากับว่า ซ้ายขวาหน้าหลังของคำนามนั้นๆนั่นเองเนาะคำนามในประโยคนี้คือโอไมโอไมโนะตำแหน่งไม่ตำแหน่งหน้ามันก็คือหน้าของเจ้านะฮะถ้าเราเปลี่ยนอย่างอื่นละอย่างเช่นแบบวาตาชิโนะอุชิโร่มันก็จะแบบข้างหลังของฉันหรือเราจะใส่เป็นมิกิขวาฮิดาริซ้ายแล้วแต่เลยนะครับ ทีนี้พอเราบอกตำแหน่งของสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้สถานที่ที่หนึ่งมาใช่ไหมครับ การที่เราจะบอกว่าที่นั่นน่ะมันมีของหรือมันมีคนอยู่ เราก็จะใช้คำช่วยนิมาก่อน นิเนี่ยจะคล้ายๆกับคำว่าที่ในภาษาไทยนะครับ แล้วเราค่อยใส่กริยาอาริมัสแปลว่ามีสิ่งของ มีสิ่งนั้นนะ ส่วนอิมัสเราจะใช้กับคนนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีชีวิตเนาะ ก็คืออยู่นั่นเองนะฮะ ไวยากรณ์ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นไวยากรณ์ระดับเบื้องต้นประมาณ N5 นะครับ มาต่อกันที่ประโยคถัดไปนะครับ ซึ่งไวยากรณ์ในประโยคนี้คือคำว่าอิโจครับ จะใช้ต่อหลังคำนามจำพวกจำนวนครับ ในบริบทนี้จะมีความหมายว่ากว่า ยิ่งกว่าจำนวนนั้นๆนั่นเองเนาะ เรามาดูประโยคเต็มกันก่อนดีกว่าครับเซนเนนอิโจคำนี้เลยฮะอิคิตะมาโฮสไกดะเซนเนนพันปีเป็นจำนวนใช่ไหมครับ เป็นจำนวนจำไว้นะอิโจกว่าอิคิตะมีชีวิตมา มันคือคำว่ามีชีวิตแหละครับ แต่อิคิตะก็คือแบบเป็นรูปอดีตเนาะ ก็แบบเป็นแบบที่ผ่านมามันยังไง มีชีวิตมานั่นเองนะมาโฮสไกจอมเวท และดะคำช่วยจบประโยคแบบธรรมดานะฮะ เป็นรูปปกติ ไม่ใช่รูปสุภาพเดสนะเซนเนนอิโชอิคิตะมาโฮสไกดะ เลยแปลได้ว่า จอมเวทที่มีชีวิตมามากกว่าพันปีนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ เกี่ยวกับไวยากรณ์คำว่าอิโจมันยังมีบริบทอื่นๆด้วยนะครับผม เนี่ย ทุกคนเห็นประโยคนี้ไหมครับ มาดูที่ไวยากรณ์ข้างล่างก่อนนะ ประโยค A บวกอิโจ แล้วก็ต่อด้วยประโยค B มันสามารถใช้ในแนวที่ว่า ตราบใดที่เกิดประโยค A ขึ้น จะเป็นประโยค B ตามนั่นเองครับเราพูดเป็นตัวอย่างแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะฮะ เรามาลองดูประโยคที่ผมยกไว้ดีกว่าเนาะ ข้างบนเนี่ยคือ魔王を倒すと決めた以上最後まで戦うしかない魔王を倒すと決めたแปลว่าตัดสินใจแล้วว่าจะโค่นล้มจอมมารนะฮะ อิโจมาละ อิโจแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่ผมบอกตราบใดที่ตราบใดที่ตัดสินใจแล้วว่าจะโค่นล้มจอมมาร最後まで戦うしかないก็จะต้องสู้จนถึงที่สุดเท่านั้น <laughs> เรามาธีมอนิเมะนะครับ ตัวอย่างมันก็จะต้องเบียวๆหน่อยนะนอกจากนี้ยังจะมีสำนวนที่เราจะพูดแค่อิโจเดสเคยได้ยินไหมฮะ เวลาทำงานอะไรแบบเนี้ย เขาจะชอบพูดกันเนาะอิโจเดสหรือเวลา present งานเสร็จอิโจเดสมันจะแปลว่าเพียงเท่านี้ครับ แค่นี้ครับ ใช้ตอนพูดเสร็จนั่นเองนะฮะ ซึ่งไวยากรณ์ในตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในระดับของ N2 นะฮะ ค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ และเราก็มาถึงไวยากรณ์ตัวสุดท้ายนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำคำแปลและไวยากรณ์ของประโยคแรกกับประโยคหลังไว้แล้วเนาะ แต่ว่าจะเห็นไหมครับว่าระหว่าง2ประโยคเนี้ย มันมีตัวเชื่อมบางอย่างอยู่คือตัวโนวะตัวนี้สีฟ้าตรงนี้นะ โนะตรงนี้ครับไม่ได้แปลว่าของ แต่เป็นการแทนที่คำว่าคน เราจะใช้โนะเข้ามาย่อแทนคำว่าคน เวลา สถานที่หรือสิ่งของใดๆก็ตาม อะไรก็ตามที่คู่สนทนาของเราจะรู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับผมยกตัวอย่างนะ ทุกคนเอาร่มมากองไว้ที่เดียวกันหมดเลย แล้วหาไม่เจอ เราก็จะแบบถามเพื่อนว่าวาตาชิโนมิตะ แทนที่จะบอกว่าวาตาชิโนคาสะมิตะ ก็ตัดทิ้งเลยแหละครับคำว่าคาสะไม่ต้องพูด คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าหมายถึงร่มเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบริบทที่คล้ายๆกันนั่นเองนะฮะ โอไมโนไมนิอิรุโนะ เราลองเปลี่ยนโนะเป็นฮิโตะดูให้เข้าใจง่ายๆ โอไมโนไมนิอิรุฮิโตะ คำว่าฮิโตะแปลว่าคน และประโยคอื่นๆ มันมาทำหน้าที่ขยายคน เป็นคนที่อยู่ตรงหน้าเจ้า มันเลยรวบเหมือนเป็นคำนามคำเดียวครับ เพราะเนื่องจากตัววะเนี่ย มันจะต้องต่อกับคำนามเท่านั้นเนาะ เพื่อที่จะมาอธิบายและขยายความของคำนามเข้าไปอีก เหมือนกับคำว่า is am are นั่นเอง ดังนั้นมันก็เลยเป็นโนวะนะครับ เมื่อมารวมทั้งประโยคมันก็เลยจะแปลได้ว่า เอาล่ะ กลายเป็นเอาล่ะ <laughs> อ่านยากจริงๆชื่อคนนี้ เอาล่ะ โอไมโนไมนิอิรุโนะวะเซนเนนอิโจอิคิตะมาโฮสไคดะ เอาล่ะ คนที่อยู่ตรงหน้าเจ้า คือจอมเวทที่มีชีวิตมามากกว่าพันปี <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจหรือมีตรงไหนที่งงสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับ จะพยายามตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีคนมาดูเยอะมากๆเนี่ย ผมอาจจะทำภาคต่อออกมาก็ได้นะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะวาดเรื่องอะไรนะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากมายครับผมありがとうございました。